สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกับแคนในรายการนอกรอบครับ จากการนำตำนานรักเรื่องแม่นาคพระโขนงมามองมุมใหม่ในภาพยนตร์เรื่องพี่มากพระโขนง ความพิเศษในภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ใช่แค่แนวคิดที่แปลกแหวกแนวเท่านั้นครับ เพราะผู้กำกับยังใส่ใจกับทุกรายละเอียดเพื่อให้ภาพยนตร์ออกมายิ่งใหญ่และสมจริง จนถึงขั้นลงทุนสร้างบ้านเรือนไทยขึ้นมาใหม่ เพื่อให้ได้ภาพตามที่จินตนาการไว้ ช่วงหน้ากลับมานอกรอบเรื่องนี้กันครับ
หนังเรื่องนี้ถึงแม้จะเป็นหนังตลกมากๆแต่ว่าการทำ production ทำเหมือนกับว่ามันเป็นหนัง epic คือหนังมหากาพย์ยิ่งใหญ่อะไรเงี้ย
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ยังอยู่กับแคนในรายการนอกรอบครับคุณผู้ชมครับภาพยนตร์เรื่องพี่มากพระโขนงถึงแม้ว่าจะเป็นหนังตลก แต่ผู้กำกับอย่างพี่โต้งบรรจงก็ตั้งใจทำ production ให้เป็นหนังมหากาพย์ยิ่งใหญ่ที่ดูย้อนยุค ที่จะประกอบไปด้วยฉากสงคราม ฉากตลาด ฉากชุมชนคลองพระโขนง รวมไปถึงเรือนไทยที่ต้องลงทุนสร้างขึ้นมาใหม่ เพื่อให้ได้ภาพตามที่จินตนาการไว้มากที่สุด วันนี้ครับพี่อุ้มขจรกิจจะพาเราไปนอกรอบเรื่องนี้กัน
หลายๆฉากที่เราเห็นจะเรียกว่าทั้งหมดเลยไหมคะที่เราสร้างใหม่มาทั้งหมดเลย
โดยส่วนใหญ่จะสร้างขึ้นเกือบหมดนะคืออย่างที่เป็นหัวใจของเรื่องอะไรคงเป็นบ้านสองหลังเนื้อเรื่องก็คือว่าสี่คนนี้ย้ายมาอยู่บ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของพี่มากโจทย์เราคือบ้านไทยสองหลังอยู่ตรงข้ามกันพอดีผมกับทีม art ได้ไปเจอรูปหนึ่งนะซึ่งเป็นรูปโบราณจะเห็นว่าเป็นบ้านไทยสองหลังตรงข้ามกันและอยู่ตรงหัวโค้งน้ำพอดีครับแล้วผมก็เลยพูดกับทีม location ว่าถ้าได้แบบนี้มันจะเป็นในฝันผมมากแต่ผมก็คิดในใจว่าไม่มีทางได้หรอกวะมันจะได้ได้ยังไงวะไอ้โค้งน้ำแบบนี้ แล้วเราก็ไปหลายจังหวัดมากครับไปอยุธยาสมุทรสงครามอัมพวาอะไรเงี้ยครับแล้ววันที่ไปอัมพวาเนี่ยเขาก็พาล่องเรือไปล่องกันไปดูทั้งโค้งเลยครับก็ไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าอันนี้ก็ใกล้เคียงอันนี้ก็พอไหวนะแต่ก็ยังไม่ดีอะไรเงี้ย จนกระทั่งผ่านโค้งน้ำไปฮะแล้วก็ทันทีที่เลี้ยวเรือกลับเท่านั้นแหละฮะ เฮ้ยทุกคนตกใจนะเพราะมันเหมือนรูปนั้นเด๊ะมากแล้วถ้ามันได้นี่เหมือนฝันจริงๆอะแต่ประเด็นคือจะสร้างได้ไหมเพราะว่าตรงนั้นเป็นที่ที่แบบมีฝั่งหนึ่งว่างครับแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันเป็นโรงเคี่ยวตาลผมก็เลยคิดว่าโอ้โหอดแน่เลยวะก็ไม่คิดว่าจะได้อะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าเขาไปคุยว่าจะขอสร้างทับปรากฏว่าได้ครับเขายอมให้สร้างทับโรงเคี่ยวตาลนั้นนะก็เลยได้เหมือนรูปนั้นทุกประการเลยผมก็ยังแบบขนลุกอยู่ว่าเฮ้ยเราได้จริงๆว่ะ
นอกจากฉากซึ่งเป็นส่วนประกอบที่ยิ่งใหญ่ของหนังเรื่องนี้ ส่วนประกอบเล็กๆน้อยๆอย่างเสื้อผ้าของนักแสดง ผู้กำกับก็ใส่ใจในทุกรายละเอียดค่ะ
เสื้อผ้ากว่าที่จะได้มาใส่มันมีกระบวนการด้วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะมันต้องผ่านอะไรมาบ้าง
โอ้โหยากมากครับอันนี้โจทย์เราคือมันจะต้องรู้สึกจริงข้อแรกใช่ไหมฮะผมสำคัญมากผมรีบไปว่า texture ผ้าเนี่ยฮะต้องรู้สึกว่ามันเก่าจริงๆแล้วก็เป็นเนื้อผ้าที่คนโบราณใช้ที่สำคัญในอย่างนึงคือสีของเสื้อครับเขาก็ต้องไปหาสีจน ซึ่งสีเหล่านี้หาผ้าไม่ได้นะครับกว่าจะได้สีเหล่านั้นนะฮะทีมเสื้อผ้าจะต้องเอาไปหมักดินครับเพื่อให้ดินมันกัดซะจนเก่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ต้องทดลองว่ากี่วันเหมือนกันนะเพราะว่าแรกๆทำแล้วเสื้อขาดเละเทะหมดเลยเพราะว่ามันหมักไว้นานไปใช่ครับ
มันกัดใช่ไหมคะ
หนังเรื่องนี้ถึงแม้จะเป็นหนังตลกมากๆบทมีความตลกแบบเบอร์เลอะเทอะมากๆเลยฮะแต่ว่า production จะต้องจริงจังมากเหมือนเราทำหนังแบบ epic ครับคือหนังมหากาพย์ยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่ามาครั้งนี้ต้องมันนะต้องไม่ใช่แค่ ธรรมดา
ถ้าพวกกูไม่ได้มึงอ่ะป่านนี้คงตายไปไล่มาร์ค
จริง ๆ แล้วชื่อกูต้องออกเสียงว่า Mark แล้วคนที่เรียกกูว่า Mark ก็มีอยู่คนเดียวคือ Daddy แต่เขากลับไป the United States of America กับพวก missionary แล้ว
กูตึ๊บเลยว่ะ
การทำงานหนังด้วยความรักและใส่ใจในทุกรายละเอียด เพื่อให้คนดูได้สัมผัสถึงคำว่าศิลปะ ถือเป็นขั้นตอนการสร้างที่สมบูรณ์แบบแล้วครับ นับจากนี้เป็นสิทธิ์ของคุณผู้ชมแล้วครับ ที่จะเลือกเสพงานศิลปะชิ้นนี้ที่ชื่อพี่มากพระโขนงหรือไม่สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการนอกรอบแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ